รู้ไหมว่าที่นครปฐมมีรูปหล่อเสด็จเตี่ยองค์ใหญ่ ว่ากันว่าใครได้มาหมุนพังงาเรือที่นี่ จะช่วยเปลี่ยนดวงเสริมงาน หนุนโชคลาภและวันนี้โบก็จะพานั่งรถไฟเที่ยวนครปฐมกัน เริ่มต้นโบนั่งรถไฟสายสีแดงนะคะ จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะไปลงที่สถานีรถไฟตลิ่งชัน
20ค่ะ
จากนั้นก็ซื้อตั๋วรถไฟที่สถานีตลิ่งชันนะคะ เพื่อที่จะไปนครปฐมนะคะ ราคาตั๋วแค่ 20 บาทเท่านั้นนะทุกคน รถไฟที่โบนั่งนะคะ ก็เป็นรถไฟชั้น 3 นะคะอากาศดีก็นั่งรับลมชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ
ช่วงนี้อากาศ นั่งมาชั่วโมงกว่าๆเราก็มาถึงนครปฐมแล้วนะคะ
ตอนนี้โบก็อยู่ที่ สถานีรถไฟนครปฐมแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังจะเดินไปที่องค์พระปฐมเจดีย์กัน
เดินออกมาจากสถานีรถไฟนะคะ ก็จะเจอองค์พระปฐมเจดีย์แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะข้ามสะพานเจริญศรัทธาไปนะคะ ไปกินข้าวกันนะ นี่เลยนะคะตำนานความอร่อยกว่า 50 ปีนะคะนายชัวนะ กินข้าวเสร็จนะคะโบก็ข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อเข้าไปไหว้พระแล้วก็ไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เป็นเจดีย์ทรงลังกาสร้างมาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะคะ ก่อนเนี่ยไม่ได้เป็นทรงนี้นะ ต่อมาเนี่ยมีการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่4นะภายในเนี่ยมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้นะคะ นิยมมาขอความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความสำเร็จในธุรกิจการค้าขายนะหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ
นะคะ
ขอให้ราบรื่นขอให้สำเร็จเพราะประถมเท่ากับเริ่มนะคะ ถ่ายรูปเสร็จนะคะโบก็เดินออกมาที่หน้าองค์พระนะคะ เพื่อเรียกพี่วินนะคะ ไปที่หนองขาหยั่ง เราจะไปไหว้กรมหลวงชุมพรกันนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าที่นครปฐมเนี่ยมีศาลกรมหลวงชุมพรให้สักการะด้วยนะคะ และที่นี่ก็ยังเป็นรูปหล่อเสด็จเตี่ยเนื้อโลหะผสมสำริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย และสิ่งที่คนศรัทธาที่มาที่นี่นิยมมาทำกันนั่นก็คือ
นะคะ
การหมุนพังงาเรือนะคะ ว่ากันว่า
ใครได้มาหมุดพังงาเรือที่นี่
จะช่วยเปลี่ยนดวง เสริมงาน หนุนโชคลาภ ท่านไหนที่เคยมาแล้วนะคะ ก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์ได้นะคะ ว่าขอไปเนี่ยสำเร็จไหมนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากมาขอพรนะคะ ก็มาได้ที่วิหารเทวสถิตมูลนิธิสัพพราเชนจังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ หลังจากนั้นโบก็นั่งพี่วินกลับไปที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อที่จะกลับกรุงเทพนะคะ ค่าตั๋วโดยสารกลับกรุงเทพก็แค่ 9 บาทเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ
ขอบ
แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ